น้อยนะครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้มีที่นาให้มีที่ไร่ มีที่อยู่ที่กินมีที่อยู่อาศัย จะได้มีหลักมี
โอเคครับคลิปนี้ก็มาชมบรรยากาศงานบุญกฐินวัดกลางดาวคนองนะ
มีตำแหน่งหน้าที่มีโต๊ะที่รองรับ ก็ขอเชิญเลยครับ
นี่เป็นบรรยากาศโรงทานทั่วไป
ขอเชิญมาร่วมทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดของเรานะครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อย
ครับวันนี้ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดาวคะนองของเรานะครับท่านก็ ให้ความสำคัญนะครับกับการทอดกฐินสามัคคีกับวัดกลางดาวคะนองของเราท่านก็ได้มาร่วม บุญทอดกฐินในวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอท่านรองผอนะครับท่านคณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดดาวคะนองนะครับท่าน
ได้ไรเนี่ย
มีใจบุญใจกุศลมีความเห็นความสำคัญของ การทำบุญทอดกฐินในวันนี้ท่านก็เลยได้มาร่วมพิธีนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณวัด ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอเชิญเลยนะครับท่านที่จะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรนะครับตอนนี้ผ้าไตรจีวรของเรายังอยู่อีกมากมายนะครับท่านมีครับก็ขอเชิญเลยครับท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับโอสาธุสาธุนะครับ
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย อ้อม เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวค่อยถอยลงไปหนัก
วันนี้ ท่านมาได้มาร่วม
ขึ้นมาเลย ล้มหนัก
ทำบุญทอดกฐิน
ถอยขึ้นมาเลย
กับทางวัดกลางดาวคะนองของเรานะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ ต้นกฐินของเราได้ตั้งอยู่ ด้านหน้าศาลานี้นะครับท่านจะมาต่อแบงค์ต่อบุญก็ขอเชิญนะครับวันนี้นะครับทางวัดของเราก็มีโรงทานอาหารโรงครัวไว้บริการให้กับผู้ใจบุญมากมายหลายสิบล้านตอนนี้ก็กำลังจะมาอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นพวกน้ำดื่มน้ำส้มนะครับท่าน
ฮะ ไว้ข้างบน แป๊บเดียว เอาของลงแป๊บ อัน
มีใจบุญได้มาตั้งโรงทานเลยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับวัดกลางดาวคะนองของเรานะครับบุญทำมากเท่าไหร่เขาเรียกสะสมบุญนะครับบุญเหล่านี้แหละเมื่อเราทำมากๆเข้าก็จะกลายเป็นวาสนานะครับฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้สะสมบุญก็ขอเชิญเลยนะครับจะมีวาสนาได้ถูกหวย
อ้าวสวัสดีแจกหมดแล้วเหรอ
ลอตเตอรี่รางวัลที่
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ก็ขอเชิญเลย
เว้นไว้บ้างเดี๋ยวค่อยทีเดียวหมดไม่ได้
บุญ ทอดกฐินกับ
ทยอยทยอยขึ้นไป
วัดกลางดาวคะนองของเรานะครับ
อ่า <laughs>
บุญนั้น
ตั้งแต่หลายวันแล้วจัดสถานที่เตรียมสถานที่หลายวันแล้ว
สมเอาไว้ เพราะว่า
เออ นี่โต๊ะยังไม่พอเลยต้องทยอยกันใครหมดก่อนก็
ตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ เรามีโอกาสได้ทำบุญนะครับแต่ถ้าเราได้ตายไปแล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำบุญเลยนะครับ
ออกออกอย่างเงี้ย แต่ปีนี้คนยังน้อยอยู่ อืม
จะได้ บุญก็ตอนที่เรามี
ตามสบาย
อยู่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับตายไปแล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำบุญนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เรามีโอกาสแล้วรีบทำสั่งสมบุญเอาไว้เพราะตายไปนะครับ
นี่ก็เป็น บรรยากาศภายในบริเวณวัดฮะ
เราจะไม่มีโอกาส เรามี
โยนช่วงเที่ยวชมโรงทานไปก่อนครับช่วงนี้
บ้านมีรถหลาย
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ
นะครับตายไปแล้วเราจะเอาอะไรไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเรา ได้ก็เอาอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากบุญกับบาปนั้น เรามีโอกาส
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะ
ได้ทำความดีแล้ว
วุ่นวายไปหมด
ทำเอาไว้
วุ่นไปหมด
เอาไว้บุญก็เหมือนเพื่อนแท้
หลบหน่อยก็หลบรถหน่อย ขยับขยับรถหน่อยนึง ขอขอรถหน่อยออกหน่อย
นะครับ บุญจะติดตามไป
วุ่นวุ่นแต่
ทุกๆกองบุญนะครับ สามัคคีกับวัดกลางดาวคะนองของเรา
นี่ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนในช่วงนี้
ครับวันนี้เป็นวันดีมงคลนะครับเราทุกคนทุกท่านได้มาร่วมพิธีอย่างยิ่งใหญ่ครับ ก็จะมีกับวัดกลางดาวคะนองนะครับ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่า
อันนี้ก็เป็นทอดมันปลากาย
บุญนี้เป็นบุญใหญ่บุญโตนะครับ
อ่า อ่าฮะ
นั้นก็ขอเชิญเลยนะครับมาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับ
อ่า ยังยัง
วัดกลางดาวคะนองของเรานะครับ บุญกฐินนั้นมีผลมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่า
โอโอ โอยัว
เวลา น้อมศรัทธาตั้งใจถวายสงฆ์ พระเป็นสังฆทานอานิสงส์บุญก็เป็นมากมีก็มีคูณครับฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่บุญโตนะครับถ้าท่านพลาดแล้วถือว่าพลาดเลย เพราะว่าวัดกลางดาวคะนองของเราทำแค่
ขอบใจอ่ะ
หนเดียววันเดียวครั้งเดียวนะครับถ้าท่านพลาดวันนี้ท่านรอต้องรอไปอีกปีรอปีหน้า ได้มี
นี่เขารอเดี๋ยวเขาปิดร้านเสร็จนี่นะเดี๋ยวพ่อแห่เสร็จก็เปิดเลย
การนำเข้าหลังเครื่องให้ความ เจ้าและญาติโยมทั้งหลายด้วยความเพียงพอ
อ้าวไอศครีมนะไอศครีมเนสเล่นะครับ
พอประมาณตามเวลา
ด้านนี้เลยนะครับหน้าศาลาเก่านะครับเชิญนะครับเด็กๆมาเร็ว
ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตักสดๆ
สากลโลกนี้ ส่วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มาเลยลูกโอ้โหลูกจะเอาอะไรถือเนี่ย
พระบิดาเทวราช คุณงามคุณพ่อสุธีแซ่เล็ก คุณบุญลาศรีไทยและก็คณะผู้ พุทธบริษัททั้งหลายมาบำรุงพร้อมพร้อมใจกัน
น้องๆหนูๆนะครับเชิญมารับประทานเราแจกกันเอาโปรตีนมาแจกไอติม
ความสุขความเจริญในอายุ วันนะสุขภละ
รู้รสชาตินะครับโอ้โหมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบรสชาตินะครับสามารถเลือก
นะ
ความรู้เรา
แจกครับแจกเอาดูแถวด้วยนะฮะดูแถวด้วยคุณ
จะได้ ครับลำดับต่อไป
ต่อแถวด้านนี้ครับต่อแถวด้านนี้เลย
แม่ไม่เข้าเหรอ
ครับก็ บรรยายไปตามเครื่องประเทศครับ
เจ้าภาพบอกมีแรงได้ทานได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีแจกโอ้ยไม่หมดง่ายๆนะฮะวันนี้
หนึ่งสอง ฮะ
ปากสั่นนี่ ถ่ายไปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ แต่ดูช่องไอ้เบน
ปากสั่นเลยอ่ะ
ไม่บอกนะ
เดี๋ยวเราได้กล่าว
เออ
บูชาข้าวพระพุทธถวายพระทหารไปเลยนะครับ สวดพร้อมๆกันนะครับ
อ่า
ท่านใดที่จะลงปีกยอดต้นกฐินสามารถลงได้ทุกร้านเลย
อ่า ตั้ง ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ
นะครับบุญกุศลในวันนี้ขอให้
นะโม
อ่าโอเค ถ่ายแล้ว อืม <laughs>
พรเทวันอิงเจ็ตนะครับสามารถติดต่อ
น่าจะห้าโมงแล้วเดี๋ยว